สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมที่ดินจังหวัดลพบุรีนะคะ เป็นที่ดินวิวเขาตะเภาทอง แล้วก็วิวเขาวงพระจันทร์ค่ะ เนื้อที่ทั้งหมด สิบหก ไร่ เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เราแบ่งขายที่ สี่ ไร่ขึ้นไปค่ะ ราคาไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาท พิกัดอยู่ที่ตำบลเพนียด อำเภอโคกสำโรงค่ะ แยกจากถนนสุรนารายณ์ สี่ เลนไปประมาณ หก กิโลเมตรนะคะ ที่ดินติดกับถนนสาธารณะ สาม ด้าน ห่างจากตัวอำเภอ สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ห่างจากเขาวงพระจันทร์ สิบสอง กิโลเมตร ในแปลงมีสระขนาดใหญ่นะคะ เนื้อที่ประมาณ หนึ่ง งานอีก หนึ่ง ลูก ซึ่งมีน้ำทั้งปีนะคะ เหมาะสำหรับทำการเกษตร หรือจะทำเป็นบ้านสวน หรือจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศก็ดีค่ะ สนใจนัดชมได้ทุกวันนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง นะคะ